จ๊ะเอ๋พี่น้องจ๋าหายไปหลายวัน <laughs> มาเด้อ กินนั่นยำข้าวปุ้น ผสมเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะยำแบบเร่งด่วนแบบขี้ค้านนะคะ <laughs> จักสิเฮ็ดหยังกินพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเวน Yaiต้อยเบื่อแล้วแนวกินแขก ก้อยแบบเร่งด่วน กินกับบักพริก พริกแขกเผ็ดได้ช่วงนี้พี่น้องจ๋า กินเพื่อเจ้ากัน พันอย่างนี้พันอย่างนี้ เส้น แซ่บหอม กินสดๆมันจะหอม เส้นยาวดีค่ะ ลืมตัด น้ำปลาร้านัวมาก คิดได้ไปลาวกฐินมา ก็เลยบ่ได้แกะห้อยหลาย แก่มากเลยกฐินพี่น้อง เต็มต้น หรือจะกินกับอีหยัง <laughs> เผ็ดอยู่นะพริกเธอ มาเด้อค่ะ กินแค่นี้แหละ แซ่บค่ะแซ่บ เป็นยาวม้วนสองมือกับบ่สุด <laughs> น้ำนัวมาก เผ็ดเผ็ด ยิ่งเผ็ดยิ่งกินอ่ะ พี่น้องมันยังไงเนี่ย <laughs> อยากกินคำยังไงที่เขาอ่ะ ทุลักทุเล อีกแล้ว ถ้า Yai ต้อยกินพริกแล้วสะอึกแปลว่าเผ็ดของแท้พี่น้อง แซ่บแฮงสะใจ นัวมาก